และช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สัปดาห์ที่แล้วอาสาพาฟิน เราไปพูดคุยกับผู้บริหารที่ Wisdom Valley กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่ Wisdom Valley กันต่อ จะมีอะไรที่น่าสนใจไปชมกันเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราขอตัวจากผู้บริหารมาแน่นอนอาหารอร่อยอร่อยรออยู่ครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเรามีพี่สาวมาแนะนำกันด้วยนะสวัสดีครับพี่เอ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอ้ยนี่ก็ดูแลพื้นที่ตรงนี้นะสำหรับนะพื้นที่ของ Wisdom Valley ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหอาหารเยอะแยะมากมายเลยพี่เอ้ยครับนี่มาจากร้านเดียวกันหรือเปล่าฮะ
มาจากหลายร้านอยู่ค่ะในร้านในโครงการนะคะจะมีร้านอาหารไทยก็จะมี
ครับ
ข้าวอบสับปะรด
ตรงนั้นข้าวอบสับปะรด
ใช่ค่ะกับไก่ทอดสมุนไพรร้านอาหารไทยนะคะ
อยู่ตรงนี้สำหรับร้านอาหารไทย
แล้วก็จะมีร้านอาหาร อิตาลีที่นี่มีสองร้านนะคะ
ครับผม
ร้านแรกเนี่ยจะขายพวกพิซซ่าสปาเกตตี้เป็นหลักก็จะมีนี่ค่ะพิซซ่า
ครับ โอ้โห
ซีฟู้ดจากลูนอัลจิสพิซซ่านะคะแล้วก็
ครับ
สปาเกตตี้หอยลาย
ครับ
ค่ะ
โอ้โหน่าทานมาก
แล้วอีกร้านหนึ่งร้านซีซิลี่ชื่อร้านซีซิลี่ก็จะอันนี้เป็นสปาเกตตี้
ครับ
วงโกเล่ใช่ไหมที่มันเป็นหอยเล็กๆอย่างนี้แล้วก็
ครับผม ครับ
เฟตตูชินี่ช็อกโกแลต sausage
ครับผม
อันนี้จะแบบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆเลย
โอ้โหแท้เลยนะฮะ
อ๋อแล้วทางรูนอาจิตจัดขนมหวานให้เราด้วยค่ะเป็นขนมหวานสไตล์ฝรั่งเศส
ฮะ ครับผม
แล้วก็มีร้านอาหารอินเดียน้องใหม่อันนี้
อ๋อนี่เลย
ชื่อ Chicken Biryani ถ้าไปสั่ง
อ๋อ
Chicken Biryani ก็เป็นข้าวหมกไก่ของเรามี
โอ้ครับครับครับ
ซอสหลากหลายมาก
ครับผม
ค่ะแล้วก็อันนี้ Chicken Tikka ก็หรือคนไทยเรียก
ครับ
Chicken Barbecue นั่นแหละค่ะแต่สไตล์อินเดียเป็นเครื่องเทศ
ครับครับครับ อา
ค่ะอันนี้เป็น chicken butter กินกับคู่กับ garlic naan
อา
เขาจะ garlic naan มาให้หรือมันจะมีนานชีสนานมีนานต่างต่างๆเหมือนโรตีแต่เป็นนานเนี่ยแหละค่ะแต่เป็น
ครับ อืม
สไตล์ทางนี้ก็อร่อยมากเหมือนกัน
ครับ ครับผมครับผมโอ้โฮหลากหลายเมนูมากเลยนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะได้รับประทานอาหารเนี่ยแทบทุกร้านไม่ใช่แทบทุกร้านทุกร้านเลยในโครงการของ
ค่ะ ใช่
Wisdom Valley ที่นำมาให้ชมในวันนี้
ใช่ international มาก
นี่แค่อย่างละอย่าง2อย่างเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปที่ร้านของเขาเนี่ยโหจะได้ทานเมนูเป็นหลากหลายเป็น10 10อย่างเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะเท่านั้นเองแหมผมขออนุญาตนะพี่เอ้ยคุณผู้ชม ขอนี่ก่อนข้าวหมกไก่เพราะตอนนี้ผมกำลังอินเราไม่เคยลองทานว่าอาหารอินเดียแท้ๆเนี่ยเป็นยังไงเอาจริงๆนี่ครั้งแรก นี่มันคือ
ใช่
แล้วมันนุ่มมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ทั้งไก่ทั้งข้าวโหแล้วรสชาติแบบ คือเครื่องเทศหลายคนที่กังวลเรื่องของเครื่องเทศเนี่ยเขาแบบ มันจะได้ไหมว่ามันจะฉุนไหมนี่คือเบาบางมากเลยแล้วก็รสชาติแบบว่า ทั้งเผ็ดเค็ม หวาน ลงตัวมากนะฮะ
อือฮึ
ไปกันต่อที่ไก่ทอดสมุนไพรเลยนี่มาทุกคน
สมุนไพรกรอบๆจิ้มกับซีฟู้ดนะคะ
นี่คือฟูตรงนี้เลยนะเฮ้ยมันเข้ากันไหมน่าจะเข้าเนาะ
ใช่ค่ะ เข้า
ปกติเราจะจิ้มซอสพริกซอสมะเขือ่เทศอะไรปกตินะผมนะฮะ
ใช
สมุนไพรสักหน่อย รสชาติหลักคือสมุนไพรจริงๆเลยอ่ะรสไก่กรอบมากสมุนไพรกรอบมากพี่นะครับ
เออ
พี่ก็อยากให้ผมลองทานอะไรไหมฮะ
อยากลอง
ผมมันเยอะมากเลย
อยากลองนี่มะมันเป็น อะไรช็อกโกแลต sausage อะ
ครับผม
เฟตตูชินี่
ขออนุญาตนะครับ มาลองก่อนจัดไปคุณผู้ชม ลงตัวอย่างแบบไม่น่าเชื่อ อร่อยอ่ะคุณผู้ชม พิซซ่าทั้ง
เอามาพิซซ่ามากำลังมองพิซซ่าเหมือนกัน
พิซซ่า <laughs> พี่ก็จะปล่อยให้ผมเดียวดายทานคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> โอเค
นะฮะ มาพิซซ่าผู้ชม
แป้งเขาก็ทำเองนะคะ
แป้งทำเองด้วยนะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ ไม่ต้องใส่ซอสเลยอ่ะ ไปอยู่กับบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมถ้าคุณได้ทานอาหารอร่อยอร่อยแบบ มันสุดฟินจริงๆอ่ะอาสาพาฟินเราไม่ทำให้เสียชื่อ ขอครึ่งหนึ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวอย่างอื่นไม่ไหวบอกตรงๆตรงนี้นะ เอาล่ะในเมื่ออยู่ที่พิซซ่าขอลองนี่เขาเรียกว่าอะไรนะนานเหรอพี่
นานค่ะ สไตล์นั้น
เหมือนในที่ผมดูสตรีทฟู้ดของทางอินเดียเลยอ่ะอ๋อ
เอออย่างนั้นนะอินเดียเขาจะใช้อินเดียจะใช้มือแล้วจริงๆแล้วอ่ะทางอินเดีย นี่เป็น butter chicken
ทีเด็ดเลยอ่ะ พี่เอ้ยทีเด็ดเลยอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะ
อยากทานข้าวอบสับปะรดครับพี่เอ้ยครับจัดให้ผมหน่อย
อ่ะ จัดได้เลยเอาไปเลยค่ะตักเลยค่ะโอ้
โอ้ผัดแบบร่วนๆเลยนะ
อืม
เป็นเม็ด
เมนูนี้ก็ขายดีสำหรับร้านอาหารไทยนะคะเพราะว่าที่นี่ก็ต่างชาติเยอะแล้วเขาชอบ
ๆครับ ใครที่เป็น big fan ของสปาเกตตี้เนี่ยแน่นอนแล้วเรื่องของอาหารอิตาเลียนเนี่ยนะครับผมว่าแนะนำนะไม่ควรพลาดร้านนี้นะ
เชฟอิตาเลียนแท้ๆเลยนะคะ
เชฟอิตาเลียนแท้ๆเลย
ใช่
อีกหนึ่งอย่าง
อ่ะยังเหลืออันนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นอาหารอิตาเลียน by อันนี้เชฟคนไทยที่
ครับผม
ทำได้หลากหลายสัญชาติ
มาลุยกันเลย อันนี้เป็นหอยลายที่เราคุ้นเคยเห็นกันชัดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะแบบ ถูกใจคนไทยเผ็ดๆหน่อย
อันนี้เป็นเส้นดำนะแต่ว่าสไปซี่เลยนะครับผมมา
ใช่ค่ะ
รสชาติถูกใจคนไทยจริงๆอันเนี้ย ผมว่าคนไทยชอบอันนี้
ใช่ต่างชาตินะคะเวลาเขาหรือว่าคนไทยแหละเวลาทานเสร็จเนี่ยมันจะเหลือน้ำซุปใช่ไหมเขาจะเอาเนี่ย
อือฮึ อื
มาจิ้มกับน้ำซุปเหมือนเมื่อกี้ที่กินนานนะคะ
มอืม ครับผมนะพี่ผมขอขอบๆสักหน่อยหนึ่ง
เป็นค่ะแป้งพิซซ่า
ดูหน่อย จิ้มหอย ฟินเหลือเกิน มาอีกหนึ่งอย่าง นะครับนั่นคือเรื่องของของหวานเนาะ
ของหวานใช่ไหมคะ
ฮะฮะฮะ โหแป้งแน่นมากเลยอะ เนื้อแน่นมากคุณผู้ชมตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยน่าจะแบบเบาๆแล้วพอใช้ช้อนสัมผัสลงไป โหแน่นเลยนะ โอ้โหอาหารอร่อยทุกอย่างเลยฮะคุณผู้ชมครับผมพี่เอ้ยครับทีนี้เนี่ยหากมีนักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวที่นี่เชิญชวนนะครับแล้วเดินทางมายังไงครับ
ค่ะ ได้ค่ะโครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาติรักบี้นะคะถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยมาง่ายสุดคือมาทางมอเตอร์เวย์แล้วเราเล็งป้ายที่จะออกระยองนะคะมันจะป้ายก่อนถึงพัทยาป้ายเดียวค่ะ
ครับ
ก่อนแล้วก็แวบออกมานิดนึงได้ก็แล้วก็ขับมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกทาง ค่ะตั้งอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาติรักบี้เลย
ครับผมโอ้มาง่ายมากเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนมาเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับผมหรือว่าเปิดทาง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
GPS นะครับผมนะ
ค่ะ
Google Map เนี่ยก็มาตรงปักหมุดตรงเป๊ะเลย
ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มาพัทยาก็จะแวะที่นี่ก่อนเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์
อื มฮะฮะฮะ
ก็จะมาแวะมาถ่ายรูปแล้วก็เพราะว่าห่างจากพัทยาแค่15นาทีเอง
ครับผมนะฮะเวลาเปิดทำการนั้นกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ ธรรมดาเนี่ยประมาณ10ถึง11โมงตอนเช้านะคะแล้วแต่ร้านเราก็ถึง3ทุ่มตอนนี้อะค่ะแต่ถ้ามีคนนั่งเรื่อยๆเขาก็เปิดให้ได้เรื่อยๆถึง5ทุ่มไม่เกินค่ะ
ครับ อืม อ๋อ นะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดทุกวันค่ะแล้วก็มีลานสเก็ต
อาโอเค ครับ
เปิดบริการด้วย
ใครที่ชื่นชอบการเล่นสเก็ตนะทั้งเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยนะโรลเลอร์เบลดเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะเพราะด้านหลังเนี่ยก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตได้1กิโลข้างหลัง
โอ้โฮเรียกว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวจริงๆนะครับผมที่ Wisdom Valley แห่งนี้นะฮะขอบคุณพี่เอื้อยมากคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ